Hello ออกมาจากถ้ำแล้วเหรอคะตัวน้อย โอเค
ไหนเอามาสิ
โอเค hello Marshmallow say hello.
Marshmallow say hi
Alright, okay, she just had dinner and she คึกมากเลย
แล้วก็ซนซะแล้วนะคะ
ซนมากแล้วก็คึกมา
มีแค่นี้เองเนาะ นอนนอนแล้วก็กิน
ก นอนแล้วก็กินแล้วก็เล่น โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิว essential things ที่เราไปซื้อในอาทิตย์แรกที่รับน้องมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำน้องเป็นครั้งแรกด้วย เพราะว่าดูสิ โซมาก โซมากๆเลยตอนนี้
โซม
โซม
เหม็นและคัน
เหม็นและคัน เกาทุกวัน
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยที่เห็นที่น้องกัดนี่ก็เป็นแปรงฟันนะคะ
แปรงฟัน
แปรงฟัน ซึ่งอันนี้ซื้อมาจาก Pet Safari
ร้านชื่อว่า Pet Safari ที่
ที่ Central Eastview
Central Westgate โอ้
Eastview
Eastview Oops
Eastview
<laughs>
โอเคอ่ะปล่อยน้องให้ไปวิ่งเล่นก่อน โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยาสีฟันที่อันเนี้ยจริงๆซื้อมาจาก Shopee นะคะ Random Store at Shopee ก็ซื้อมาสองอันด้วยรสสตรอเบอรี่
จริงๆน่าลองอันเปปเปอร์มินต์นะ
โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าลองเปปเปอร์มินต์แล้วก็
<laughs>
<laughs> อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ
เอามาด้วยเลยค่ะ ดูขนาดไซส์นะ อันนี้คือเป็น
โอ้ ถาดฉี่นะคะ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กซื้อในวันแรกที่รับน้องมานะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่นั่นมีแค่ไซส์เดียว เออไม่
ไม
มันมีหลายไซส์
่
แต่ว่าตอนแรกคิดว่าอันใหญ่น่าจะใหญ่เกินไปก็เลยซื้อไซส์นี้มานะคะ
มีหลายไซส์
แต่ว่าพอใช้อันนี้ไปรู้สึกว่าเล็กไปไม่มีที่ให้เขาวนวนแบบหาที่อึเลย ก็เลยซื้ออันใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้
อันนี้คือขนาดไซส์ใหญ่สุดหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นขนาดไซส์ใหญ่ใหญ่สุดมันจะใหญ่สุดนะคะ
โอเค
แล้วก็จากนั้นก็จะมีแชมพูกับ conditioner ซึ่งอันนี้ก็ซื้อจาก Shopee เช่นเดียวกัน อันนี้ไปอ่านรีวิวมา แล้วก็รีวิวค่อนข้างดี ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันวันนี้นะคะ ที่ควบคู่กับแชมพู conditioner ก็จะมีที่เช็ดหู อันนี้ทางฟาร์มเขาแนะนำยี่ห้อนี้มา ก็เดี๋ยวจะลองดูวันนี้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเค แล้วก็มีหวี หวีซื้อจาก Shopee นะคะ เป็นสายออนไลน์นะจ๊ะ แล้วก็ตอนวันแรกเห็นเขาชอบกัดก็เลยซื้อของเล่นมาช้างน้อยสีชมพู ที่Pet Safari เช่นเดียวกัน แต่ว่าน้องเขาไม่เล่นเลยอะ
อืม
<laughs> เศร้ามาก
มันน่าจะใหญ่เกินไปนะคิดว่าอายุด้วยอายุของเขายังเด็กอยู่เขาน่าจะชอบอันที่แบบเล็กเล็กกว่านี้แล้วก็ สามารถที่จะกัดได้ง่ายกว่านี้
ซึ่งตอนนี้เขาก็กัดเท้า กัดมือกัดเสื้อผ้า
กัดทุกอย่างเลย
กัดทุกอย่าง
ใช
ยกเว้นของเล่นที่ควรที่จะต้องกัดนะคะ
่
ก็กำลังฝึกอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ผ้าเปียกนะคะ ซื้อมา2อันจริงๆแล้ว อันนี้เขาบอกว่าบำรุงขนได้ดี โอเค แล้วก็ อันนี้ขาดไม่ได้กระเป๋าของเรา bought from Amazon นะคะ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ชอบเข้าไปเท่าไหร่
ซึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวจะ
เราได้พาเขาไปที่ร้าน
ไปห้าง
เออ
แล้วเขาก็ยังไม่ค่อยชิน มันใหญ่ด้วยแหละ แล้วน้องก็ตัวเล็ก แต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องชิน เพราะว่าถ้าเราไปไหนเราก็ต้อง จับน้องใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ
ใช่
โอเค อันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่อาหาร แล้วก็น้ำนะคะ ที่น้องใช้อยู่ตอนนี้ แต่ว่าจริงๆมีซื้อออนไลน์ด้วยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็น pet training pad จะเป็นที่รองฉี่นะคะ มี2ขนาด เพราะว่าซื้อถาดมา2ขนาด ก็เลยใช้ควบคู่กันไปนะคะ อันเล็กก็อยู่ข้างบน อันใหญ่ก็อยู่ข้างล่าง จะได้ขนขึ้นง่ายๆหน่อย นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย เลย ที่นอน อันนี้จริงๆน่าจะสบายนะ
ที่นอนที่ซื้อมาแต่ไม่นอน
นอนนะ ไม่นอนหรอ
อืมก็ไม่ค่อยนะเขาชอบแบบมุดเข้าไปในใต้เก้าอี้อะไรอย่างนี้ตามซอกอะไรอย่างนี้
อ๋อ ในห้องหนูเขานอน
น่าเหรออืม
ใช่ เขานอนอยู่ เขานอนอยู่
อืม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำกันนะจ๊ะ โอเค ปู เรามาอยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เริ่มแปรงฟันให้หนูน้อยก่อนนะคะ ครั้งแรก กับการแปรงฟันเจ้าตัวน้อย
ครั้งแรก
มามา Alright.
เอ
Okay. Let's take a shower. Okay, we're ready.
โอ้
We're ready. Okay. เขาบอกว่าอะไรนะ What are the directions?
สำหรับแชมพูเนี่ย1 part of shampoo to 10 part of
โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเทกะกะเอานะคะ
น้ำแต่เราก็จะใช้วิธีกะนะคะเพราะในความเป็นจริงไม่เข้าใจ1 2นะคะ กะละมังนี้คุ้มมากเลย
คุ้มมาก อันนี้กะละมังของหลานมาสู่หมานะคะ
จากหลานมาสู่ หมา เอาลงมาเลยค่ะ
โอเค ลงมาเลยจ้า
ไม่รู้แหละชอบไม่ชอบสู้ตาย
โอเค เดี๋ยวเรามาเป่าผม <laughs> เป่าขน เป่าขนน้องหมานะคะ
เป่าขน
นี่หนามากแล้ว
มาร์ชเมลโล่สั่นแล
โอ้เค
ว พร้อมนะคะ เดี๋ยวเขาจะวิ่งนะสิ เราก็ต้องค่อยๆอย่างนี้ไหม
อันนี้เป่าลมเย็นนะคะ
อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเริ่มจากตรงไหนก่อนเดี๋ยวจะได้จับเขาถูกโอเค
ข้างล่างข้างล่าง
hold on อุ้ยมาชี่อย่ากลัวค่ะ อ่ะ
โอเค พอแล้วแหละ
โอเค โอ้ตัง Good job.
Good job.
โอเคไปหวีผมกันนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหวีผมแล้วเราก็จะเช็ดหูกันนะคะ
โอ้ปัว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 
โอเค
อ่ะ
ต่อด้วยคลีนหูนะคะ เพราะเมื่อกี้ลืม
ยังไม่จบเหรอคะเนี่ย โอเคเอาอันนี้ทำอะไรต้องหยอดใช่ไหม
ลืมข้าม step ไปนิดนึงต้องหยอด
โอ้ gosh ไม่อยากสวยหรอคะ ไม่หวีผมเลย อย่าสู้นะ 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 โอเค เดี๋ยวเราไว้ตอนเขาง่วงเราค่อยหวีก็ได้นะ
โอเค วันนี้ก็ คง
เป็นไงคะ
จบ สวยไหมคะ
สวยหรือยัง
สวยไหมเอ่ย
มาร์ชเมลโล่โดนเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบ
Marshmallow
melting marshmallow
melting marshmallow โอเค so วันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะคะ
โอเค
See you next time.
บาย
Behind the scene.
หนีบค่ะ ใช้
<laughs> ต้องท่านี้ ต้องท่านี้